หลายคนไม่เคยรู้นะครับคีบตุ๊กตาในตู้จนหมดเงินแต่ไม่ได้อะไรสามารถขอเงินคืนได้ครับก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับมาคุณผู้ชมเรื่องนี้นะฮะเราอาจจะต้องมานั่งถกเถียงกันซะหน่อยนะครับว่าไอ้เรื่องของการคีบตุ๊กตาเนี่ยไปคีบตามตู้เนี่ยคีบจนหมดเงินไม่ได้อะไรแล้วเนี่ยสามารถขอเงินคืนได้จริงหรือไม่นะครับซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตหลายๆคนออกมาตอบคำถามนะครับอาจจะมีความหมายแฝงคุณผู้ชมหนึ่งในการเล่นที่เรียกว่าง่ายแต่เหมือนจะง่ายนะครับแต่จริงๆแล้วยากมากคุณผู้ชมไอการคีบตุ๊กตาเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยคีบหมดไปหลายร้อยก็ไม่ได้อะไรสักทีนะครับแต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ฮะมันจะมีบางเรื่องที่คนเราไม่รู้ก็คือว่าถ้าคีบไม่ได้เนี่ยก็สามารถเอาเงินคืนได้นะครับ วันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมมีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับหมายเลข 3255219 ซึ่งอยู่ในพันทิป .com เนี่ยมีการตั้งกระทู้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการที่แกเนี่ยไปเล่นคีบตู้ตุ๊กตามาครับซึ่งกฎการคีบเนี่ยมีอยู่ข้อหนึ่งที่อ่านแล้วชวนสงสัยว่าทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอก็คือหากต้องการจะยกเลิกการซื้อสินค้าก่อนชำระเงินครบเนี่ยก็สามารถติดต่อพนักงานเพื่อรับเงินคืนลูกค้าตามมูลค่าที่ลูกค้าจ่ายได้จริงนะครับเงื่อนไขนี้คุณผู้ชมก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาว่าแบบถ้าสมมุติว่าลูกค้าหัวหมอขึ้นไปแบบเล่นไปหลายร้อยบาทแล้วแต่คีบไม่ได้ก็ยังจะไปสามารถเอาเงินคืนได้ใช่ไหมแบบนี้เท่ากับว่าเจ้าของตู้เนี่ยก็เสียประโยชน์สิเพราะว่าจะไม่ได้อะไรเลยนะฮะแบบนี้ลูกค้าก็เอาเงินคืนหมดสิแล้วจะทำธุรกิจไปเพื่ออะไรนะครับโดยก็มี top comment คุณผู้ชมที่เข้ามาตอบเอาไว้นะครับว่าไอสาเหตุที่เขียนว่าสามารถคืนเงินได้เนี่ยอาจจะเป็นข้อความที่หลบเลี่ยงการเป็นการพนันนะฮะไม่ให้ตำรวจมาจับกุมเพราะว่าเนี่ยคือการซื้อสินค้าเป็นตู้ที่ใช้เครื่องเลือกชนิดสินค้าถ้าคีบไม่ได้ก็ไปขอเงินคืนและต้องคืนครบเพื่อไม่ให้เข้าข่ายผิดกฎหมายนะฮะซึ่งการมีกฎเนี้ยก็ทำให้ธุรกิจตู้เนี่ยสามารถกลับมาคีบได้อีกครั้งโดยไม่เป็นตู้การพนันนะครับแต่ปัญหาก็คือถ้าหากจะต้องการเงินคืนจริงๆเนี่ยเชื่อว่าจะต้องเจออุปสรรคมากมายหลายอย่างในการขอคืนนะฮะเช่นต้องรอให้ผู้จัดการมาทำให้หรือผู้จัดการไม่อยู่ต้องรอ 2-3 ชั่วโมงเป็นต้นนะครับขณะเดียวกันก็มีความเห็นอีกกลุ่มหนึ่งคุณผู้ชมสวดเจ้าของกระทู้บอกว่าแบบนี้เข้าข่ายถ้าคีบได้ก็เอาของถ้าคีบไม่ได้ก็จะเอาเงินคืนอะไรแบบนี้หรือเปล่าแบบอยากจะได้แต่ไม่ยอมเสียหรือเปล่าสุดท้ายถ้าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยก็ควรจะทดลองเล่นแล้วก็ลองขอเงินเองนะซึ่งเราเนี่ยก็จะได้เห็นคำตอบเรื่องนี้จากตาเราอย่างแน่นอนครับ